สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 13 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 12 ก่อน เพิ่นออก 281 บนว่าซั่น 26 ล่าง ของแม่มิลาบ่เข้าทั้งบนและล่างเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้สูตรคำนวณหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ 81 บน 26 ล่าง บ่เข้า วิ่งรูดบนล่างบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 13 กันจ้ะพี่น้อง สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 ได้ 3 4 5 แม่มิลาจับคู่จ้ะ ฮานอยก็เข้าดีเด้อพี่น้อง เข้าไปชมฮานอย แม่มิลาจะเอาลงให้ เอาลาวสตาร์ลงแล้ว ฮานอยลงเนาะจ้ะเนาะ จันทร์พุธศุกร์ เอาลาวพัฒนาลง ลาวพัฒนาก็เข้าดีจ้ะ 13 14 13 14 จับคู่ไว้ 24 วิ่งรูด บนล่าง ที่ 9 จ้ะ เบิ่งจะหลุดบ่มื้อนี่ ตัวนี้ ตัวชนอยู่แบบนี้ มาวางไว้ตรงนี้ มันหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 12 เฮามาลุ้นของวันที่ 13 ว่ามันจะมาบ่ สูตรคำนวณล่าง หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 9 ได้ 2 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 99 90 20 21 เอาเลขติดศูนย์เบิ่งก่อน 2 หลัก 10 อันนี้ก็ 2 หลัก 10 เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ชนกัน 9 หลัก 10 9 หลักหน่วย วิ่งรูดที่ 9 เอา 9 กับ 2 พี่น้อง แม่มิลาจะเอาจุดนี้ จุดนี้มาไว้วิ่งรูด เอาวิ่งรูดที่ 9 กับ 2 บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะ เป็นแค่แนวทางของลาวสตาร์ ลาวสตาร์ลงแล้วก็สิฮานอยลงนะจ้ะเด้อ ฮานอยก็เข้าดี อยากกินขนมทุกวัน ปังทุกมื้อ เข้าไปชมฮานอยล่ะจ้ะ ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ รวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า